สวัสดีค่ะ เรายังอยู่ในช่วงเทศกาลวันแห่งความรัก มีดอกไม้ ดอกกุหลาบสีแปลก สีสวยมากเลยค่ะ ออกสีเหลืองคล้ายๆสบงพระเลยนะคะ เอามาฝากทุกคนทุกท่าน และช่อดอกไม้สวยๆ ที่เมืองหนาวประเทศนอร์เวย์ค่ะ ราคาดอกไม้จะเริ่มต้นที่ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จนถึง สามพัน บาทนะคะ ชอบช่อไหนก็เลือกเอาได้เลยจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาลวันแห่งความรัก
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนทุกท่านกับชีวิตมาดามบ้านนาสวีเดน วันนี้เราไปทำงานนะคะ โอเค รถไฟมาแล้วทุกคน ชีวิตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตื่นเช้าตีสี่ตีห้า เดินทางจากสวีเดน มาถึงนอร์เวย์ชายแดนฝั่งนี้นั่งรถไฟ เข้าไปในเมืองหลวงไปทำงานกันจ้ามาถึงออสโลแล้วนะคะ ก็นั่งรถไฟแบบนี้แหละ ตอนเช้าช่วงนี้หนาวมาก ถ้าหน้าร้อนจะพาทุกคนเดินไปทำงานใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แต่ถ้าหน้าหนาวแบบนี้นะคะ เราไปหาที่อุ่นๆอยู่กัน เดี๋ยวพาทุกคนชมบรรยากาศด้านนอกสถานีรถไฟนะคะ ที่นี่ใจกลางเมืองหลวงออสโลประเทศนอร์เวย์จ้าเราเดินผ่านโซนนี้นะคะ ที่เรียกว่าทะลุโรงแรมที่อยู่หน้าสถานีรถไฟเลยค่ะ กับกลิ่นขนมปังหอมกรุ่นไปหมดทุกคน กลิ่นกาแฟหอมมากรอชมรอชมแสงสว่างด้านนอกตัวอาคาร เมื่อคืนหิมะตกนะคะ ที่สวีเดนตกหนามาก ส่วนในเมืองหลวงจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือหิมะมันจะละลายอัตโนมัติเลยค่ะ เพราะว่าไอความร้อนจากตัวตึกตัวอาคารรถวิ่งอะไรแบบเนี้ย ทำให้หิมะไม่กองหนามากนักนะคะตอนนี้เป็นเวลาดูนาฬิกานะคะ แปดโมงเช้าจ้า ส่วนเรารอรถเมล์อีกประมาณ แปด นาทีนะคะ ก็จะพาทุกคน เดินชมบรรยากาศ เราจะสามารถเดินไปอีกป้ายรถเมล์หนึ่งได้ไหมปะ พาทุกคนเดินชมบรรยากาศ <laughs> ในวันที่อุณหภูมิ เอ่อ วันนี้ลบห้าองศานะคะทุกคน หนาวไหมสำหรับวันลบ ลบห้ากับลบสิบเนี่ย หนาวเท่ากันเลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราต้องเดินเร็วหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ทันรถเมล์ทุกคน นี่ ถนนคนเดินคอโยฮัน ทุกคนจะเห็นวันมาถ่ายทำคลิปตรงนี้บ่อยมาก เพราะว่ามันอยู่หน้าป้ายรถเมล์ค่ะ สวยมากเลย ตึกรูปทรงปราสาท ยุโรปโบราณนะคะ อุ๊ย ส่วนด้านหลังคือสถานีรถไฟค่ะ
มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะทุกคน วันนี้มีขวดจากการทำงานเมื่อวานแบบได้เยอะมาก ทุกคนรอลุ้นกันนะ ว่าหมดเนี่ยเราจะได้กี่บาท ทำงานหนึ่งวันได้ขวดเยอะขนาดนี้นะทุกคน ได้แบบนี้ทุกวัน รวยเลยนะคะ โหเยอะมาก ลุ้นคิดว่าน่าจะได้สักสองร้อยนะคะ เต็มถุงเต็ม เต็มล็อกเกอร์ไปหมดเลยค่ะ เอ้า เป็นเงิน สองร้อยสิบโครนค่ะ ก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทจ้า
ก็ได้เป็นเงินเก็บไปนะคะทุกคน แล้วก็ มีอยู่ใน เหรียญเหรียญ
เอาไว้ซื้อขนมกินค่ะ บรรยากาศตอนเย็นหลังเลิกงานค่ะ ก็นั่งรถไฟกลับไปที่สถานีปลายทาง ติดชายแดนประเทศนอร์เวย์ สวีเดนค่ะ สามีก็จะขับรถมารับตอนเย็นนะคะ บรรยากาศสองข้างทาง วันนี้มีแสงสว่างนิดหน่อย แต่หิมะยังคงปกคลุมและอากาศหนาวมาก ลบสิบห้าถึงลบยี่สิบค่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แวะซื้ออาหารไทยที่ร้านเอเชียค่ะ ได้พริกแกงน้ำยามาค่ะทุกคน ยังไม่เคยกินเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยากัน ได้ลูกชิ้นปลาเม็ดเล็กมาด้วย แล้วก็ที่สำคัญถ้าทุกคนดูคลิปที่วันกลับไทย เรามีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ ก็เลยไปซื้อผักบุ้งแก้ว ยี่สิบ โครเนอร์ อันนี้นะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะทุกคน แล้วก็ใบโหระพา ยี่สิบ โครเนอร์เหมือนกัน โอ้โห ดูมันหนาวมากทุกคน ใส่มาในกระเป๋าแป๊บเดียวเฉาเลยค่ะ หนาวมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะคะ เสร็จแล้วค่ะแม่ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ น่ากินไหมคะ เหมือนเราจะใส่น้ำน้อยไปนะคะ แต่เอาเถอะ เพิ่งเคยกินครั้งแรก เขาล่ำลือกันว่าอร่อย ซื้อตับกับซื้อเนื้อไม่ทันนะคะ กินแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะหาหาตับค่ะทุกคน โหอืม เป็นเมนูหลังเลิกงานนะ รสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะ ไม่ใส่น้ำเยอะเพราะคิดว่า เครื่องปรุงจะทำให้รสชาติจืดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะ อืม เข้มข้นได้ทีมาก มา มาม่าก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้ร้อนมาก กินกับผัก อืม เติมพริกป่นลงไปค่ะ เผ็ดหน่อย อืม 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 ผักบุ้งแก้ว อืม กรอบๆ
อร่อยมากแม่ มาค่ะทุกคนวันนี้พาทำอาหารกลางวัน วันจะไปกินกับเพื่อน เพื่อนสนิทที่สนิทแบบ ที่สุดนะคะ ก็เป็นเพื่อนคนเวียดนาม เอ้ยไม่ใช่สิ โอ้ย มีที่ไหนล่ะ เพื่อนคนฝรั่งเศสค่ะ น้องเขาไม่กิน เนื้อสัตว์นะคะ วันก็เลยจะทำผัดวุ้นเส้น เพราะว่าคุณสามีเนี่ยซื้อกะหล่ำปลี ก็คือวันเคยบอกเขาค่ะว่าผักอย่างเดียวแหละที่ เรากินแบบเป็นอาหารไทยได้ ตอนนี้กำลังหามุมกล้องอยู่เด้อ จะได้ประมาณนี้นะทุกคน แล้วทีนี้วันก็เลย เอ่อต้องทำเมนูจากกะหล่ำปลี ก็นึกไม่ออกเลยค่ะทุกคน ก็คือเรา มันนอกเหนือจากผัดแล้วมันจะกินอะไรเนาะ ก็ไปดูใน Facebook มา เห็นมีคนแชร์ ผัดวุ้นเส้น ใส่กะหล่ำปลี ใส่หมูสับ แต่เราจะไม่ใส่ หมูสับนะคะ ใช้เห็ดหอมแทนค่ะ ผัดเห็ดหอมให้หอมก่อนเนาะ แล้วก็ให้นางช่วยซื้อกุ้งค่ะ เพราะว่าเพื่อนคนนี้เขาจะชอบช่วยเราซื้อของทุกคน ถ้าเราไม่ให้เขาซื้อเขาจะไม่จะไม่กินของอะไรกับเรานะคะ เพราะว่าเขาเกรงใจ วันก็เลยให้เพื่อนช่วยซื้อกุ้ง เดี๋ยววันผัดแบบ ปรุงรสไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปใส่กุ้งในหม้อหุงข้าว เป็นเมนูที่ทำกินที่ทำงานนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือผัดปรุงรสไปก่อนค่ะ ผัดผักให้สุกก่อนนะคะ ว่าพอดู สามีจามกระจาย ใส่พริกไทยเยอะๆ น้ำตาลหน่อยนึงนะคะ เครื่องปรุงเราจะเป็น ผงเครื่องปรุงกระเทียมจากประเทศเนปาลที่เพื่อนให้มายังไม่หมดเลยค่ะ
น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวหน่อย เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ผัดแค่นี้นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปใส่กุ้งพรุ่งนี้ค่ะ มันจะใส่ไข่ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่พริกกับต้นหอมสุดท้ายเป็นเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ อาจจะแบบไม่ได้สุกเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปใส่หม้อหุงข้าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะอุ่นใส่กับกุ้งนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วจ้า เสร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ